إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على محمد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความสันติพระเมตตาจากเอวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์ รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์นะครับมาพบกับท่านพี่น้องเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์อย่างนี้นะครับเราได้นำเอาเรื่องราวการดำเนินชีวิตในรูปแบบในวิถีของอิสลามมาพูดคุยมาทำความเข้าใจกับท่านพี่น้องท่านพี่น้องครับเรากำลังคุยกันต่อเนื่องกันมาจากตอนที่แล้วที่พูดถึงเรื่องราวต่างๆที่เราประสบกันกับช่วงปลายของเดือนรอมฎอน ในช่วง เ, เวลาหลังจากละหมาดวันศุกร์ ที่เราได้ประสบเหตุกัน ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ต้นต้นตอหรือว่าจุดศูนย์กลางของการเกิดแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเนี่ย นักวิทยาศาสตร์เขาก็คำนวณเขาก็ชี้มาแล้วว่ามันเกิดขึ้นจากแผ่นรอยเลื่อนที่เกิดขึ้นอยู่ในประเทศเมียนมานะครับแต่มันส่งผลกระทบมาถึงประเทศไทยของเรา จนกระทั่งทำให้เกิดเขาเรียกว่า มุซีบะห์บททดสอบต่างๆหรือแม้กระทั่งภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากเงื้อมือเอ่อการกระทำต่างๆของของมนุษย์เราด้วยเหมือนกันนะมันก็เป็นเขาเรียกว่าแง่คิดเตือนใจเป็นอนุสติต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา นะครับในประเทศไทยของเราเนี่ยผมผมบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมันให้แง่คิดนะผมได้ฟังแล้วก็ได้พูดคุยหรือว่าทำความเข้าใจกับคนที่รู้จักมากมายเอ่อพอสมควรนะครับหลายๆหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาเขาได้ประสบตรงนี้แล้วก็เป็นแง่คิดกับเขาว่าเขาเคยเอ่อเขาได้ประสบมาเนี่ยสิ่งที่บางคนนะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาคิดว่าเขาเป็นโรคประจำตัวเนี่ย เอ่อไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหรืออะไรก็แล้วแต่เมื่อเขาได้ประสบกับเอ่อ การสั่นไหวของพื้นแผ่นดิน ในวันนั้นแค่ในประเทศไทยของเรานะนิดๆหน่อยๆเองเป็นแค่ปลายๆหางๆที่เกิดขึ้นเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้น เขารู้สึกว่ามันเป็นแง่คิดเตือนใจของเขาว่าเขาจะต้องระวังเนื้อระวังตัวเขาจะต้องทำอะไรต่อจากนี้ไปเพราะชีวิตของเขา ท่านพี่น้องเพราะชีวิตของเขาหรือชีวิตของผมชีวิตของท่านพี่น้องเนี่ย เราเกิดขึ้นมาอยู่ในหน้าโลกหลังจากที่เราเอ่อพ้นจากครรภ์ของมารดา ชีวิตของเราทุกคนเนี่ยเดินทาง ไปทิศทางไหน ตอนช่วงวัยเด็กๆเนี่ยเราก็คิดว่าโอ้โห เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วเราจะต้องเจริญเติบโตเติบใหญ่ เราต้องพัฒนานู่นพัฒนานี่ไปทางนู้นไปทางนี้เราหลงดีใจ แต่ในมุมกลับกันท่านพี่น้องลองคิดดูสิว่าชีวิตของเรา เมื่อพ้นจากครรภ์ของมารดามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตั้งแต่วินาทีแรกที่เราพ้นครรภ์ของมารดาของเรามาแล้วเนี่ยมุมมุมหนึ่งเราก็ต้องมีการเจริญเติบโตไป แต่ท่านพี่น้องครับเคยคิดไหมว่าชีวิตของเราเนี่ย ตั้งแต่วันนั้นวินาทีนั้นที่เราพ้นจากครรภ์ของมารดาเราเกิดขึ้นมาในโลกเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยมันเหลือน้อยเหลือน้อยลงไปทุกวินาที นั่นหมายถึงชีวิตของเรานั้นมันจะเดินทางสู่ความตาย สังเกตไหมครับว่าหลังจากที่เราประสบเหตุ เรื่องแผ่นดินไหว ในประเทศไทยของเรา หลังจากนั้น อีกวันหนึ่ง เราก็ได้ มีการเฉลิมฉลอง นั่นก็คือวัน อีดิลฟิตรี พวกเรา เคยสังเกตไหม เราไป อีดิลฟิตรีกัน เฉลิมฉลองวันอีดิลฟิตรีกัน ในในแง่มุมของอีดิลฟิตรีเนี่ยมันเป็นการเฉลิมฉลองหลังจากการที่เราได้ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนเราได้ทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราได้ตักตวงผลบุญ เราได้ตักตวงความดีที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับพวกเราในช่วงของเดือนรอมฎอน เราหยุดการปฏิบัติ สิ้นสุดการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเราก็เฉลิมฉลองกัน ถือว่าเป็นวันดี วันดีคืนดีของพี่น้องมุสลิมของเรา เราไปรวมตัวกันณสถานที่หนึ่งสถานที่ใด แล้วก็ ทำการละหมาด อีด หลังจากนั้น เราก็ได้ฟังคำนะซีฮัต ของคอเตบหรือ ผู้อิหมัมที่มาทำการคุตุบะห์หลังจากวันอีด ท่านพี่น้องครับในวันอีดมันก็มีสุนัตไง ในเรื่องราวที่เป็นความดีในเรื่องราวที่เป็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นคุตุบะห์นิกะห์หรืออะไรก็แล้วแต่ท่านพี่น้องครับ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นแบบอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำเอาไว้ แล้วก็ทุกคนก็จะยกอายะห์อัลกุรอานอายะห์นี้ว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกาติวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน นั่นหมายความว่าอย่างไร จะเป็นงานที่ดี จะเป็นงานที่เป็นเราถือว่าเป็นบารอกัตหรือเป็นสิริมงคลไม่ว่าจะเป็น งานมงคลสมรสหรืออักดุลนิกะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะ นำเอาอายะห์อัลกุรอานอายะห์เนี่ยหนึ่งในอายะห์สามอายะห์ที่ใช้อยู่เป็นประจำเอามาใช้ในที่นี้ ว่ายาอายุฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกาติ ในวันอีดก็เหมือนกัน ในวันศุกร์คุตุบะห์วันศุกร์ก็มีหรือแม้กระทั่งในคุตุบะห์หลายๆคุตุบะห์ จะมีตรงนี้หมด เป็นการนะซีฮัตเป็นการตักเตือนเป็นการตอกย้ำเป็นการที่จะตักเตือนพวกเราว่าให้พวกเรานั้นมีความ ตักวา มีความยำเกรง ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮ์โอ้พวก โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายคือ พระเจ้าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดกับผู้ศรัทธาด้วยนะ ว่าให้เราเนี่ยมีความตักวามีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงๆอย่างจริงจัง มีการทุ่มเทอย่าอย่าได้เรียกว่าแสดงออกเพื่อให้ใครเห็นว่าเราเป็นคนมีอีหม่านคนศรัทธามีความตักวามีความยำเกรงแต่ไอการกระทำของเราเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นจากจิตใจของเราทำเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้ว อย่าได้ตายนะ วะลาตะมูตุนนะอิลลาวันตุมุสอย่าตาย จนกว่า จะเป็นผู้ที่ศรัทธา เพราะฉะนั้น เมื่อเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่มีความสุขมีอะไรก็แล้วแต่ เราเนี่ยอย่าลืมตนอย่าลืมตัว ว่าเราทุกคนจะต้องตาย เราทุกคน อย่าลืมตัวอย่าได้นั้นหน้าที่ของพวกเราเรากลับไปดูพระดำรัสของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนพวกเราท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็นำมาเป็นแบบอย่างที่จะเตือนพวกเราว่าเราเนี่ยอย่าอย่าทะนงตนเพราะเราถูกสร้างขึ้นมาแล้วณวันที่ เราอยู่ในครรภ์ของมารดาเรา อายุ ครรภ์ ที่เราอยู่ในครรภ์ของมารดาวันที่หนึ่งร้อยยี่สิบ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มลาอิกะฮ์ ได้นำวิญญาณของเราจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาใส่ในตัวเรา แล้วก็บันทึกไว้อีกว่า ริสกีของเรานั้นมีแค่ไหนที่เราจะอยู่ในโลกดุนยาตรงนี้ เราจะ ปฏิบัติเป็นความดีความเลวต่างๆที่จะยังไงมาอยู่ในตัวของเรา นั่นหมายความว่าความดีความเลวเนี่ยไม่ใช่นั่นนะเราสามารถที่จะเลือกประพฤติปฏิบัติ ด้วยกับตัวเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เราได้เลือกตัดสินการปฏิบัติด้วยกับตัวเรา ริสกีความดีความชั่วแล้วก็ที่สำคัญคือ อายุไขของเรา เราทุกคนต้องตาย กุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาเป็นธรรมชาติ เป็นวิทยาศาสตร์ชัดเจน ว่าทุกๆชีวิต สิ่งที่มีชีวิตจะต้องลิ้มรสของความตาย ท่านพี่น้อง ตระหนักถึงเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไหม เราทุกคน จะต้องตาย ทุกๆชีวิตจะต้องลิ้มรสของความตายไม่ว่าผมหรือท่านพี่น้องทุกคนแล้วที่สำคัญประการหนึ่งเราไม่รู้เลย ว่าความตายที่มันจะมาถึงเราที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดไว้ ตั้งแต่ต้น ที่เราอยู่ในครรภ์ของมารดาของเราเนี่ยวันที่หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย ความตายถูกบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราจะตายวันไหนแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วย จะตายวันไหน แล้วเหนือสิ่งอื่นใด ในความเมตตาในความกรุณาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ส่ง บททดสอบส่งข้อเตือนใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้มาให้กับตัวเรา เพราะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้แล้วไง พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงสร้าง ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่มันมีอยู่ในโลกเนี่ย สำหรับพวกเรา ฮุวัลลซี คอละกะละกุมมาฟิลอัรฎิญะมีอา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ทรง สร้างทุกๆสรรพสิ่งที่มีอยู่ในโลกเนี่ยละกุมสำหรับใครก็คือสำหรับพวกท่านก็คือมนุษย์อย่างพวกเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกนี้ทั้งหมด พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงสร้างโลกนี้มาเนี่ยเพื่อพวกเรา ได้ใช้ ทั้งในแง่มุมของการใช้เพื่อการดำรงชีวิต ได้เห็นได้ใช้เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจกับพวกเรา เพราะฉะนั้น เรื่องราวต่างๆที่มันมีอยู่ในธรรมชาติที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยมันจึงเป็นอนุสติเตือนใจกับเราไอ้การที่เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมา ถามว่าเราได้ประกบ ได้ประสบแล้วเราได้รู้ว่าแผ่นดินไหวที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างโลกนี้มาแล้วให้โลกเนี่ยมีเจ็ดชั้นเกิดเป็นแผ่นเปลือกโลกต่างๆ ที่นักวิทยาศาสตร์ภูมิใจได้เข้าไปศึกษาและได้รู้ว่าโลกต่างๆโลกของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากกรณีของแผ่นเปลือกโลกที่มันลอยอยู่บนแมกมา หรือของเหลวเนี่ย แล้วมันก็จะเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลาเกิดการสั่นไหวอยู่ตลอดเวลาแต่ไอการสั่นไหวที่เกิดขึ้นที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะให้มาเป็นอนุสติกับเรานั้นก็คือเราได้รู้สึกตัวให้เกิดเห็นถึงความเสียหายต่างๆที่มันเกิดขึ้นเห็นถึงความดีงามที่มันเกิดขึ้นแล้วพวกเราเห็นต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วเรา ได้แง่คิดในการที่จะเอามาดำเนินชีวิตอย่างไรเป็นสิ่งที่เป็นอนุสติกับเรานะ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้เรา ให้ ดูหรือออกเดินทางไปในโลกเนี่ย ให้เราเห็นสิ่งต่างๆที่มันมีอยู่ในโลกเนี่ย ว่ามันเกิดขึ้นอย่างไงเป็นมาอย่างไงเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้รู้ว่า นี่คือเดชานุภาพของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงสร้างขึ้นมา นี่คือความยิ่งใหญ่ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราในฐานะบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เห็นถึงความโปรดปรานให้เห็นถึงความกรุณาปราณีที่มีต่อเราแล้วเรา จะเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเราจะ อยู่ในฐานะที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าคอตมัลลอฮุอาลากุลูบิฮิม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทับ หรือปิดหูปิดตาของพวกเรา ไม่ให้ได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ การที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทับตาประทับไม่ให้เราได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ หูตาหรือความคิดของเราต่างๆเหล่านี้ก็เกิดขึ้นจากตัวเราที่เราไม่มีความจงรักภักดีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ปฏิบัติตามพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะเป็นผู้ที่หลงทางเราต้องการอย่างนั้นหรือแล้วผมถามกับท่านพี่น้องว่าเราควรที่จะ ต้องทำอย่างไงกับปรากฏการณ์ที่เราได้เห็น เราควรที่จะตั้งสติแล้วหันกลับมาพินิจพิจารณาตัวของเราแล้วกับการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาตรงนี้กับเวลาที่เหลือน้อยแล้วชีวิตของเรากำลังเดินทางเข้าสู่ความตายกันเราจะทำยังไง นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเป็นข้อคิดเตือนใจกับท่านพี่น้องครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสุภกิจ บุญเพชรลาไปก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.